ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงผู้คนในยุคสมัยนี้ก็ได้มีโอกาสร่ำเรียนศึกษากันมาก แล้วก็ได้ตั้งคำถามอะไรต่างๆว่าพระพุทธเจ้าจะรู้ว่าดวงดาวนั้นเป็นอย่างไร จะรู้ว่าดวงดาวนี้เป็นอย่างไร แล้วจะรู้เดินเกิดมาแล้วจะเดินได้หรือ แล้วจะรู้อะไรได้มากขนาดนั้น มีผู้คนตั้งคำถามมากมาย เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเราก็ได้เรียนมาแล้วเราก็เมาในความรู้ของเรา เพราะว่าที่บอกว่าเมาในความรู้ของเรา ความรู้ของเราเนี่ยมันรู้แค่ในชาตินี้แล้วก็ได้รู้เฉพาะสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมาในชาตินี้ มันรู้แค่สั้นๆแค่เนี้ย มันจะเอาความรู้น้อยๆอย่างเงี้ยมาเปรียบเทียบกับผู้ที่สะสมสร้างบารมีมายาวนานมันเทียบไม่ได้ พระพุทธเจ้าจะระลึกชาติในอดีตที่ผ่านมาเท่าไหร่ไม่จำกัดได้หมดว่าเมื่อชาติก่อนเคยเป็นอะไรแล้วก่อนชาติก่อนจะเป็นอะไรก่อนชาติก่อนจะเป็นอะไรแล้วทำกรรมอะไรมาได้มาเป็นแบบนี้ทำกรรมอะไรมาได้มาเป็นแบบนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็จะรู้ในอนาคตว่าบุคคลนี้ทำกรรมแบบนี้จะได้ไปแบบไหนทำกรรมแบบนี้จะได้ไปสู่สุคติทำกรรมแบบนี้จะได้ไปทุคติทำกรรมแบบนี้จะได้ไปเป็นพรหมพระพุทธเจ้าจะรู้ขนาดนั้นเลย แล้วพระพุทธเจ้าก็จะรู้ปัจจุบันตามความเป็นจริงว่า บุคคลนี้เขามาจากไหน แล้วก็บุคคลนี้เขาอินทรีย์อ่อนหรืออินทรีย์แก่ บุคคลนี้จะไปบรรลุมรรคผลในอีกกี่อสงไขย แล้วบุคคลนี้จะบรรลุมรรคผลในชาตินี้ในระดับพระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ บุคคลนี้ก็คือจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ก็อีกไม่กี่ชาติก็จะถึงมรรคถึงผลได้ พระพุทธเจ้าจะรู้แทงขนาดนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวไหน จักรวาลไหน พระพุทธองค์รู้แทงตลอดสาย มันไม่ได้รู้ด้วยที่เราเรียนมารู้สั้นๆเฉพาะชาตินี้ รู้ด้วยพยานที่พระองค์ได้สะสมบำเพ็ญบารมีมานี้ยาวนาน สิ่งที่เราไม่ควรรู้ก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรม มันหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ แล้วก็วิสัยของพระพุทธเจ้า มันนึกแล้วมันจะเป็นบ้าตาย มันระลึกเท่าไหร่มันก็ระลึกไม่ถูก กว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์จะได้สะสมสร้างบารมี30ทัศเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์นี้ พระองค์ได้เสียสละกระดูกนี้ทับถม ผืนปฐพีนี้ มาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ด้วยความเสียสละด้วยความอดทน ตั้งแต่คนที่ชังยันเสียสละไปทำไปเรื่อยยันคนที่ชังกระทั่งยอมว่า คู่นี้เป็นผู้เสียสละจริงๆอะไรจริงๆอย่างนี้ พระองค์ได้เสียสละอดทนมาขนาดนั้นกว่าบารมี30ทัศจะเต็ม สละลูกสละเมียนี้ไม่ใช่เพิ่งสละมาชาตินี้ชาติเดียว แล้วการสละลูกสละเมียนี้ไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์ได้มาสละเองผู้คนที่ยอมเป็นเมียคือได้ตั้งความปรารถนามาว่า จะได้เป็นคู่บารมีเพื่อที่จะได้สร้างบำเพ็ญบารมีร่วมกันมา แล้วผู้ที่จะมาเป็นลูก ที่จะให้ทานนี้ก็ได้สร้างบำเพ็ญบารมีร่วมกันมาที่ปรารถนาอยากจะเป็นเลิศในด้านใดด้านหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์จะเอาคนนี้ไปให้คนนั้นได้ทุกคนเนี่ยเขามีกรรมเป็นของตัวเอง แล้วเขาก็ปรารถนาเขาก็สร้างบารมีด้วยตัวเขาเอง ไม่ว่าจะดวงดาวไหนจะอะไรไหนอย่างเงี้ยถ้าหากเรามีโอกาสได้ยินได้ฟัง ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ใน 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ครบอย่างเงี้ย รู้เฉพาะสัญญาอย่างเงี้ย เราจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันซาบซึ้งในความรู้ของพระพุทธองค์ แม้เราจะยังไม่บรรลุมรรคผลอย่างเงี้ย ว่าความเสียสละของพระองค์นี้มากมายแล้วก็ความรู้ที่พระองค์ได้มาแสดงนี้เป็นเพียงแต่ใบไม้ในกำมือเท่านั้น แม้ในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างนี้ ที่มีพระภิกษุสงฆ์500รูปได้ฌานสมาบัติแล้ว มีนิติทายานขึ้นอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ก็รู้ว่าเขาทำกรรมอะไรมาเขาถึง ต้องมีให้คนมาฆ่าเขาเบื่อหน่ายอะไรอย่างนี้ เขาได้เคยฆ่าสัตว์ฆ่าล่าสัตว์ล่าอะไรมาต่างๆกรรมนั้นมันให้ผลทุกคนมีกรรมเป็นของของตัวเอง บางท่านก็ไปพรหมโลกบางท่านก็ได้เป็นพระโสดาบันบางท่านก็ได้เป็นพระสกทาบางท่านก็ได้เป็นพระอนาคา บางท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์รู้แทงขนาดนั้น ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นอย่างไรมันต้องเกิดขึ้นแน่ พระพุทธองค์คือการจะแสดงธรรมอะไรอย่างเงี้ยพระพุทธองค์จะแสดงโดยทางสายกลางเท่านั้น จะแค่หยิบสิ่งสมมติของโลกนี้มาพูดได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้า ตามกาลเวลาแล้วก็ตามอัธยาศัยของคนนั้นๆเท่านั้นโดยทางสายกลางเท่านั้น ถ้าหากเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วเราก็มัวแต่เอาความรู้ที่เรามีแค่น้อยนิดสั้นๆอย่างเงี้ยมาตั้งคำถามอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเสียเวลาที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ วันนี้พระพุทธองค์ได้ประทานคำสอนไว้ให้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญานี้ มันเป็นหนทางที่ปฏิบัติเพื่อที่จะเดินข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารได้ แม้เราเดินข้ามไม่ได้ถ้าหากเราละความชั่วทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้ผ่องใสความอดทนอดกลั้นนั้นจะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คำตรัสของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเป็นสอง ให้เราน้อมมาปฏิบัติอย่ามัวเสียเวลาตั้งคำถามกับความรู้ที่เรามีสั้นๆแค่นี้เลย การที่พระองค์ให้เรามาเดินอยู่ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย กิเลสตัณหาในใจเราอย่างเงี้ย มันมีความอยากเต็มไปหมดเลย มันเอาอะไรมาเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ เราเคยเป็นคนรวยเคยเป็นคนจนเคยเป็นพระราชาเคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมเคยเป็นมารเคยตกนรกเคย เป็นสัตว์เดรัจฉานเคยเป็นเปรตเคยเป็นมาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราลืมเราจำมันไม่ได้ วันนี้ให้เราน้อมมาปฏิบัติเดินตามอย่างซื่อๆตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้ มีพระที่เดินตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างซื่อๆอย่างนี้หลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด จะเป็นโยมตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ถ้าหากใครอินทรีย์บารมีแก่กล้าอยู่ในฐานะศีลแปดศีลพรหมจรรย์ ก็อาจจะถึงฝั่งได้แต่ไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่าย การเป็นโยมมันมีสิ่งที่ข้องเกี่ยวเยอะ การที่เรามารักษาศีลเนี่ยเพื่อมาตีกรอบให้กับกิเลสตัณหาในใจเราให้มันมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย กิเลสมันจะได้ไม่เพ่นพ่านมากนะ แล้วก็เฝ้าสำรวมดูใจเราอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ย ว่าวันนี้มันคิดชั่วอะไรมันไป คิดติใครมันไปคิดเบียดเบียนใครเราจะเฝ้าสำรวมระวังต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยศีลเราก็จะสมบูรณ์กรรมบท10เราก็จะสมบูรณ์ แล้วในระหว่างวันเราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ ให้เราเจริญสติควบคู่กันไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว นั่งดูรู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาว เก็บกวาดใบไม้ทำงานดูแลเสนาอาสนะอยู่อย่างนี้ ให้เราเจริญสติอย่างนี้อยู่ทุกๆขณะอย่างนี้ทำเหมือนไม่ทำแต่ทำอยู่ตลอด แต่ต่อไปศีลมันจะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันจะเกิดขึ้น ปัญญาที่เราได้ฟังธรรมมันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์การพลัดพรากนี่ก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจนี่ก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สมปรารถนามันก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแค่เป็นของชั่วคราว ที่มันมาอาศัยเหตุปัจจัยนี้เกิดขึ้น เราไปยึดมั่นถือมั่นไปหลงสังขารอย่างเงี้ย มันก็จะต้องเกิดอยู่ล่ำไปเพราะมันไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย แต่เรามามีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบา ตามศีลสติสมาธิปัญญาที่เราได้เพาะบ่มเรามาสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ย จิตดวงนี้มันจะผ่องใสมันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันเป็นแค่ของชั่วคราว มันต่อมันก็จะเห็นว่ารูปก็ไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราสัญญาก็ไม่ใช่เรา สังขารก็ไม่ใช่เราวิญญาณก็ไม่ใช่เรา มันจะค่อยๆวางค่อยๆวางตามศีลสมาธิปัญญามันจะค่อยๆถูกถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เรามาทำเหตุถูกผลมันย่อมถูกเราเป็นผู้เดินตาม แล้วมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในโลกภายในมันจะแจ่มแจ้งในโลกภายนอก ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะมันเป็นแค่ของสังขารที่เราได้รู้แค่นั้นเอง เราไม่หลงมันอีกต่อไปมันมีวิชาแล้วอย่างนี้ร่างกายนี้จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติเมื่อเราเข้าถึงฝั่งแล้ว เราจะเข้าใจชีวิตนี้ตามความเป็นจริงให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ